สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกสวยๆเติบพี่น้องเลย หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้อง หาคลิปบ่ได้ครับ หายิงปลาบ่ได้ยิงปลานี่หายากครับปีนี้ มื้อนี้เป็นมื้อที่หกแล้วพี่น้องสิเป็นอาทิตย์แล้ว ที่ออกมาหาเลาะยิงอยู่นี่บ่เห็นปลาเลย ที่บ่ได้ลงคลิป สี่ห้ามื้อแล้วพี่น้องเอ้ย มันสี่ห้ามื้อถึงมันหลายกว่านั้นก็บ่จัก <laughs> เนี่ยมันหาบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไปหาสันตอกยิงหนูกัน ทายมากกัน ลงบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยลงยากติดเหลียงคือ เฮ็ดยาก เฮ็ดแล้วๆก็ ลงไปก็จักสิลงเฮ็ดหยัง มันติดเหลียง มัน บ่คือหาปลาดอกพี่น้อย ก็ย้อนหายิงปลาบ่ได้แล้วก็สิไปถ่ายยิงหนู <laughs> ไปสั่นตอกพี่น้องก็พอได้อยู่ได้กินอยู่คันหนูมีคันบ่มีหนูก็ บ่ได้ คือกันนั่นแหละ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง สิมีโตบ่มื้อนี้ สิพ้อปลาบ่มาทางนี้ก็ได้เป็นไม้ ต้นตาลครับนี่ ติดตามครับพี่น้อง หันหน้าสู่ตะเวนพอดีนี่ โอ้ย บังของใหม่แล้วพี่น้อง นี่มาหอนี่มันลงครับ อุ้ย ไปดูใส่พ่อ งามๆนี่แหละพี่น้อง ไว้ ยิงมาทันแล้วนะเนี่ย บัดจุดซึ่ง ไอ้ต้นไม้นี่บัด อยู่สูงเติบ บัดสอดออกมามันดิ่งหัวลงไปซ้ำ แต่ก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ย หูหูมันอยู่ลึกๆ ง่ายมองก่อนพี่น้อง ปลาเห็นคนไหม ง่ายมาทางนี้น้องมึงมา ก็อุ้มเก่าเนาะครับ นั่งอยู่ขึ้นมาตั้ง สองเทียสามเทียแล้ว เห็นคน ขึ้นมาเมื่อกี้หลบไปบักยางแห้งพี่น้องเอ้ย สิมาอีกบ่ป่า เลยเพียกมาทางนี้ลองมึง เดี๋ยวติดตามมึงพี่น้อง พอป่าแล้วบ่ได้ยิงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งสิได้ยิงบ่บัดนี้เพียกมาทางนี้แล้ว ต้นตาลคือเขาแล้วเคียงต้นตาลอยู่ โอ้ โอ้เห็นคนพี่น้องเลย สิกำแล้วเด้อมัน กาบ่ถึกจักอยู่ลึกปานใด บ่ได้เกิดพี่น้องเอ้ย เห็นคนครับ อืม มาอยู่บนห้องบาดพี่น้องเอ้ย งาตันกระดอกกระเดียนพี่น้องเอ้ย โอ้สิได้ฟันออกอีกซะว่างานนี้ โอ้ตาดีดีป่า สะพ่อเงาะสงสัยอยู่หัน <laughs> โอ้ คือบ่น้องมือเลยเนาะ กำทักแล้วเนาะ ได้แค่เสียวพี่น้องเอ้ย มาอยู่บ่วุบาดที่นี่ เดี๋ยวรอเบิ่งจะเข้า บ่แม่นดอกพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วก็บ่ต้องเฝ้ามันละ เอามันไว้นี่แหละ มันบ่มันละมื้อนี้ ที่กำก็บ่กำเนาะเนาะ <laughs> โอ้เสียดายอยู่ เดี๋ยวมือรุ่นเขายังมาเอาพี่น้องมันบ่รอดดอกปลาตัวนี้ <laughs> คิดว่าบ่รอดแท้ เดี๋ยวมือรุ่นมาเอาไหม มือนี้ได้แค่เห็นพี่น้องเอ้ย หามาหลายมือแล้ว บ่เห็นปลาจักเตียบ่มีหม่องพ่อปลาเตียมีหม่องนี่ล่ะ พ่อก็บ่ได้ยิงซ้ำ บ่แม่นบ่ได้ยิงดอก คันสิได้คันสิกำก็ได้ยิงอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ก็คือยังมันอยู่ลึกแต่มันก็อยู่ลึกเติบ แต่ว่าอยู่ในกล่องคือยังอยู่ตื้นๆเด้พี่น้อง น้ำมันใส เอาไว้ก่อนพี่น้อง ไป บ่มันมื้อนี้ กลับบ้านดีกว่า มื้อรุ่นค่อยว่ากัน ดีแล้วที่มาเห็น ปลามันแค่แล้วพี่น้องใหญ่มาสองหม่องเนาะ ใหญ่อ้อมมาแต่ทั้งพุ่นหม่องพุ่น เดี๋ยวอ้อมมาทางนี้ บ่รอดดอกพี่น้องมือรุ่น <laughs> ฝากไว้ก่อน มือนี้บ่มาแล้ว ปลาเห็นคนหลายเที่ยแล้วไหม ไปพี่น้อง พอกันไหมคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ่มาแล้ว เข้าบ้านดีกว่า ตั้งหลักไหม